<laughs>
เฮีย บึ้มบับตลอดเลยวะ
ไม่แนะนำตัวไง
เออสวัสดีครับผมเต่าสิงห์เหน่อนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ
เออ
ผมไม่มีใครรู้จักนะครับไม่รู้จัก
เออ
ผมน้องใหม่ครับเต่าสิงห์เหน่อสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
<laughs> น่ารัก <laughs> เอาดีแรกว่าล่ะ เออ
สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาทำเมนู ปลาเฮ้ย พูดผิดพูดผิดคัดคัด สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเสนอเมนูแกงป่าปลาสังกะวาดแม่น้ำครับตัวเดียวตัวเดียวก็มันได้ครับแต่ตัวเดียวดูครับ เบิ่มเบิ่มบิ๊กบิ๊กดูไข่ จุกจุก
ตกกี่ครั้งก็ได้แบบเนี้ย
เป็นฝีมือของผมเองที่ตกมาได้จากแม่น้ำสดๆแต่ก็ไม่สดและแช่มาหนึ่งคืนทำไว้อะ พูดมากมาเริ่มเฮ้ยผิดปะวะ
ทำไม
เหี้ยผิดขั้นตอนนี่วะเดี๋ยวไปใส่น้ำก่อนทำบ้าเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เลี้ยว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 เราเลี้ยวเลี้ยว ดูตามกันไปนะครับ มีอะไร ก็ใส่ใส่ไป ในบ้านมีอะไรเหลือก็ใส่ใส่ไปไม่ต้องคิดมาก แดกไม่ได้ก็ต้องแดก งี้ไงเราต้องผัดยังไงให้มันยังไง
ให้มันหอม แล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึง
ผัด ผัดไปเรื่อยๆอะ
ใส่น้ำให้มันขลุกขลิกนิดนึงดิ แล้วมึงจะเคาะทำไมอ่ะ ธนวุฒิ กระเด็นหน่อยนะ เพื่อ เพื่ออะไรเต่า
เพื่อไม่ให้เหมือนใคร
ทำเพื่ออะไร ทำให้มันดีๆสิ
อืมพี่แกง ปลาตัวเนี้ยกู
คราวที่แล้วเลยนะคราวที่แล้วหวานคราวที่เผ็ด
ล่อ หวาน ล่อแกงให้เยอะแล้วยังไงต่อผัดยังไงต่อ
ใส่ปลา
อ้าวไม่ใส่น้ำไหม
ใส่ปลาแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็รอเดือดห้ามคน
ไม่ใช่
ปรุงตามใจชอบ
มั่วมั่วมั่ว นี่ แอนมันมั่ว โอ้โห คุณก็ไม่ได้เป็นทุกอย่างหรอก
อ่าเรื่องทอดยอมรับ
ขาดไม่ได้คือ
เครื่องชูกำลัง โอ้พวกคุณ
อร่อยมากแซ่บมาก
<laughs> ใส่น้อยนัวน้อยอะ
หลายแซ่บหลาย รอบที่แล้วเป็นน้ำตาล น้ำตาลปี๊บนี่รอบนี้ใส่ช้อนพอ
นี่ มีแต่เขาปรุงใส่ปลาเท่าไหร่ เตา
ติดขายน้ำหวานเยอะเกินไป อาจจะดูว่าผมทำเป็นเล่นทำเป็น ใช่ถูกต้อง
ทุกคนให้ดูว่ามันเดือดแล้ว
แกงป่าโคตรมั่ว มีอะไรก็ใส่ใส่ไป อย่าไปคิดอะไรมากทำเองเองตัวเดียวก็ได้พอดีหนึ่งจานหนึ่งคำหนึ่งที่
ปลาแม่น้ำของแท้
หอมมาครับ เจ๊งอุ้ย ก็ ตกมาเองกับมือ มาแค่นี้แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรรอเดือด
รอ ใช่ แต่กลิ่นใช้ได้
อ้าวทีนี้รอครับเดี๋ยวรอเดือดรอปลา
เฮ้ยอันนี้นอกเรื่องเราขอคุยกับคุณหน่อย ที่อะไรนะที่มันปลาขายเยอะๆเราน่าไปเดินเนาะ
ชัยนาท
เออโคตรน่าไปอ่ะปลาแบบ
ก็อยากไปเหมือนกัน
เขาขายแค่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้า
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคลิปนี้ออกไปนะ สองพันไลค์นะได้ถึงมีคนกดถึงสองพันไลค์นะโอ้โหตอนนี้ชีวิตเรานะหกเดือนมานี่กว่าจะถึงพันไลค์นี่ยังแบบ เลือดตาแทบกระเด็นจะเอาสองพันไลค์เอาสองพันไลค์เดี๋ยวผมจะพาเมียไปซื้อปลาที่เขื่อนชัยนาทเอามาทำคลิป
<laughs>
และคิดดูห่างจากบ้านเราห้าสิบโลต้องต้องแบบใช้ความพยายามขี่ไปอ่ะ
เดี๋ยว
ตามนี้นะถ้าคลิปนี้ถึงสองพันไลค์นะกดกันเข้ามาเลย ผมจะทำคลิปพาเมียไปช้อปปิ้งที่ เขื่อนชัยนาท
แต่จริงทุกคนแอนเห็นมาคือแบบมัน ถ้าสำหรับแอนอะคือมันอัศจรรย์มันว้าวปลาโคตรเยอะปลาแบบโคตรแบบสายสายพันธุ์ที่แอนไม่รู้จักอะเยอะมากอะ มันน่าตื่นเต้นอะ
งั้นก็รอ
เองอะใส่น้ำเยอะไปดูทุกคนปลาตัวแค่นี้ดูน้ำ
ไม่ แล้วกว่าปลาจะสุกแล้วแล้วมันมันจะงวดลงอีกไหม
งวดคืออะไร
มันจะแห้งลงอีกไหม
อ๋อ ภาษาโบราณเรียกงวด สวัสดีค่ะแอนค่ะ <laughs> กดไลค์มาเยอะๆให้ถึงนะแอนอยากไปเดินจริงๆเอาจริงไม่เคยไปเดินเลยแล้วแอนเห็นในที่เขารีวิวอ่ะมันน่าเดินมากอ่ะอย่าลืมนะสองพันไลค์
เออนะ ผมหามัน นี่มันแกงป่าหรือชูชีวะมันแห้งกรักอย่างนั้นแล้วนะ เหมือนเหมือนทำไปทำมาเหมือนชูชีแล้วแห้ง คุณเอ็นว่าได้ยัง
ได้แล้วหอมยัง อุ้ยหอมแล้ว นี่ค่ะ
นี่
เอามาเลยจ้า
เอามาล้างไว้ลืมนี่ นี่ครับ เป็นกะเพราแดงที่ บ้านเราแม่ปลูกไว้เอง
เอาเลยค่ะใส่
หมด
เตา
หมดไหมใส่หมดไหม
แหมกูว่าแล้ว
อ้าวทำไม
กูรู้นะ
ก็ใส่หมดเปล่า
กูรู้กูมองตากูก็รู้แล้วมึงอย่านะของกินนะไม่ใช่ของเล่น
รู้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 ใส่หมดปะล่ะ
ใส่หมดแต่กูรู้ อย่า เอาดิมึงเลือก
อ่าดีๆ
ถ้ามึงทะ ไอเตา
เออ กูรู้เรื่อง
เอาใส่ดีๆ
แห้งไปเลย
เอาใส่เร็วน้ำแห้งแล้ว
ไม่ใช่ของกิน
อุ้ย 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 มึงทำไมเนี่ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อ่ะทุกคน อันนี้คือกิ๊กของแอน เราเอามันสุกแล้วใช่ป่ะ แล้วเรากำลังจะเอาปลาขึ้นแล้ว เราจะเร่งไฟ หนึ่งสอง นี่ เห็นความเดือดไหม
เฮ้ยได้ ใครบอกไม่ได้ดู กะเพราลงไปเฮ้ยดู
ต้มปลา
ดูครับดูการจัดจาน ปลาตัวนี้พอดีครับ
เรียบร้อยแล้วจ้า มื้อกลางวันของเรา ปลาสังขวาดแกงป่าค่ะ
แกงป่าสังกวาสอนาถา ใส่เท่าที่มีไป เดี๋ยวไปลองกินกันโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะเป็นชูชีที่กลายเป็นน้ำเยอะว่ะไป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 
ต้มปลาไปกินข้าว
เดี๋ยวลองกิน เฮ้ยลองดูที่มีแก้มเหมือนปลาลึงไหม
เออเออเออ ไม่มีอีเต้าเฮ้ยมี
มีป่ะ
มี
มีป่ะ
เนี่ย
เออ ผมมีแต่ปลาช่อนแต่มีนิดเดียวตัวมันเล็กอ่ะอ่ะ
เนี่ย เออ เอาแล้วนะ
เออ
อือหืออุ้ย อือหือช่ำๆเลย
เนื้อมันดีนะ เพียวๆก่อนก่อนที่จะแบบ
เอากินเลยนะ
ว่า
อืมเนื้อยังหวานอ่ะ
เอาจริง
เออไม่ขาวแหละ
เพราะว่าเราเคยจะทอดกันเนาะ
อืม
เอาไงลองลองลองไข่มันสักก้อนหนึ่งดิ
มึงพูดน่าเกลียดจังเลยตอนหนึ่ง
เออ
อุ้ยเป็นลูกกลมๆเลยอ่ะ
โชว์ดิ นี่ครับไข่ปลาสังกวาด เดี๋ยวรอ
นี่นะ
ข้าวสวยเอาเพียวๆไงอ๋อน้ำปลาอะไรเงี้ยหรือยังไง้
เออนำปลานิดนึง
โอเค เหยาะมันลงไป กึบกึบ กึบหอม สวบ เป็นยังไง
มันเปรี้ยวๆวะ อ๋อน้ำปลา
อยากจะเอา มะนาวฟาดหัวตัวเองเนี่ยเปรี้ยวๆก็น้ำพริกน้ำปลา
ก็ไม่เหม็นว่ะ
เอา ก็เองต้องเพียวๆเพราะว่าเป็นแอนเป็นคนกินอยู่แล้ว
มาเดี๋ยวขอควักแบบ ควักแบบ ควักแบบเพียวๆก่อน อืม แบะเลยนะ
อืม
นี่
อะไร
อุ้ย
แล้วเองก็ลองแบบอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ลองบอกดิ ประมาณไหน
มันว่ะ
อ่ะจะจะเปรียบเทียบกับไข่ปลาตะเพียนที่เองชอบอ่ะ
ปลาตะเพียนก็อยู่ในใจเสมอเพราะไข่ปลาตะเพียนถ้าใครเคยกินอ่ะมันจะหนึบ อันนี้มันก็คือล้วนๆแต่ที่ข้าว่าวันว้าวคือมันไม่ขาว
อ่ะ อ่ะแล้วไข่อึ่งอ่ะ
ไข่อึ่งนั้นมันละลายในปากมันไม่มีความหนึบเหมือนไข่ปลามันแบบไข่อึ่งมันลื่นพึดเลยไปเลยอ่ะ
อ๋อ
อืมอีกคำได้ป่ะอร่อยว่ะ
อ่าโอเคโอเค
อืม คล้ายๆไข่อึ่ง
โอเคอ่ะแล้วเองว่ารสชาติเขาปรุงเนี่ยมันเป็นไง
อร่อย
เฮ้ย
จริงจริง
จริงปะเนี่ย
ไม่เหมือนวันนั้น
ตายยิ้มตายเลยกูทีนี้ยิ้มตายวันนั้นติดหวานไป
อืมลองไหม
ลอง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 
อันเนื้อปลาเพียวๆก่อนนะ
เออมาเลย
อื้อหือ
ไม่ต้องเปล่า
กลัวกลัวร้อน เป็นไง
กึบอืม
อืม
นี่นะครับกึบกึบ กะเพราแน่นๆ
อืมข้ามไหม ให้กี่คะแนนคะวันนี้
ช่วยเยี่ยม แกงโคตรดี
เอาจริงป่ะถ้าวันนั้นแกเองแกงปลาแล้วนะ
อืม เยี่ยม
ปลาลึงอะแล้วรสชาติอย่างเงี้ยหมด
เฮ้ย ไอ้ยัง
ลองไข่ป่ะ
ไม่เอากินไม่เป็นจะบอกว่า แกงโคตรดีนี่ไม่ได้อวยตัวเองปรุงก็ปรุงมั่วๆทำมั่ว
เขาเรียกว่าปรุงตามในคลิปเลย
ๆจริง เออก็ตามที่ผมเห็นอะผมก็เพิ่งเคยทำครั้งที่สองมีอะไรผมก็จะจับใส่เนี่ย ไอ้เชี่ย คือไม่ได้อวยแบบไม่ได้เวอร์แม่งดี
เฮ้ยแต่อันติดใจไข่มันว่ะ
อือหือเนื้อแน่นกรุบ
จริง
มันก็หวานหวานหน่อยนะกรุบมันแบบเนื้อดี
อืม
รสชาติแกงที่ปรุงก็ดี เครื่องครบๆเลย ไป อย่าลืมนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วย ถ้ากดไลค์กันถึง สองพัน ไลค์นะ เดี๋ยวยิงตรงจากบางระจันไปเขื่อนชัยนาทเลยไปหา
ไปหาปลากัน
เราจะพาเมียไปช้อปปิ้งปลาสด
เย
และหาวัตถุดิบมาทำกิน
้ จริง
ทำให้ทุกคนได้ดูครับ ครับไปครับถ้าถึงก็ไปครับตามนั้นโอเคขอด้วยครับขอร้องละ
ไปค่ะ ขอด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เยี่ยม